ส่วนพระอเสขะกุสโลสัพพธรรมานังเป็นผู้ฉลาดในธรรมทั้งปวงถ้าพระอรหันต์เนี่ยนะ คือฉลาดว่าสังขารทั้งปวงไม่เที่ยงสังขารทั้งปวงเป็นทุกข์ธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตาปฏิจจสมุปบาททั้งโดยอนุโลมปฏิโลมรู้อริยสัจรู้เหตุเกิดความดับอาสาธาอาทีนวะนิสรณะของภาษายตนะขันธ์ห้ามหาภูตสี่รู้อภินญยธรรมเป็นต้นนะตลอดจนถึงรู้ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งทั้งมวลล้วนแต่มีความดับไปเป็นธรรมดา เพราะฉะนั้นพระอรหันต์เนี่ยท่านฉลาดในธรรมทั้งปวงด้วยอาการอย่างนี้ อีกอย่างหนึ่งพึงเป็นผู้ฉลาดในธรรมทั้งปวงคำว่าฉลาดในธรรมทั้งปวงก็คือฉลาดในขันธ์ธาตุอายตนะเนี่ยนะโดยความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นโรคเป็นดังหัวฝีเป็นลูกศรเป็นความลำบากเป็นอาพาธเป็นอย่างอื่นเป็นสภาพชำรุดเป็นเสนียดเป็นอุบาทความไม่สำราญเป็นภัยเป็นอุปสรรคหวั่นไหวผุพังไม่ยั่งยืนไม่มีอะไรต้านทานไม่มีอะไรเร้นไม่มีสรณะไม่เป็นที่พึ่ง ว่างเปล่าศูนย์เป็นอนัตตามีโทษมีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดาไม่เป็นแก่นสารเป็นมูลแห่งทุกข์เป็นผู้ฆ่าปราศจากความเจริญมีอาสวะอันปัจจัยปรุงแต่งเป็นเหยื่อของมารเป็นของที่มีความเกิดความแก่ความเจ็บความตายเป็นปกติเป็นเหตุให้เกิดความเศร้าโศกความเสียใจพิไรรำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจเป็นธรรมดาเนี่ย มีความเศร้าหมองเป็นธรรมดามีความเกิดความดับไม่มีอาสาทะมีแต่โทษ ตัวขันเองก็สลัดออกไม่ได้เนี่ยนะ เพราะฉะนั้นพึงเป็นผู้ฉลาดในธรรมทั้งปวงด้วยอาการอย่างนี้ ก็คือ ในขันธ์ธาตุอายตนะนี่เอามาทำตีรณะปริญญาปหานะปริญญาให้หมดเลยนะ อีกอย่างหนึ่งเป็นผู้ฉลาดในขันธ์ธาตุอายตนะนี่ก็คือฉลาดในปริญญาธรรมนั่นเอง ฉลาดในปฏิจจสมุปบาทก็คือปหาตปธรรมเพราะว่าตัวปัจจัยเนี่ยเป็นสิ่งที่ควรละนะโดยเฉพาะอวิชชากับตัณหาเนี่ย ฉลาดในภาเวตปธรรมก็คือสติปัฏฐานสัมมัปปธานอิทธิบาทอินทรีย์พละโพชฌงค์อริยมรรคฉลาดในสัจฉิกาตปธรรมก็คือในอริยผลในนิพพาน นี่เรียกว่าผู้ฉลาดในธรรมทั้งปวง อีกอย่างหนึ่งอายตนะ12ตากับรูปหูกับเสียงจมูกกับกลิ่นลิ้นกับรสกายกับโผฏฐัพพะใจกับธรรมารมณ์เรียกว่าธรรมทั้งปวง ก็ภิกษุเป็นผู้ละความกำหนัดในอายตนะภายในอายตนะภายนอกคือตัดรากขาดแล้วทำให้ไม่มีที่ตั้งเหมือนตาลยอดด้วนถึงความไม่มีในภายหลังมีความไม่เกิดต่อไปเป็นธรรมดาด้วยเหตุใดภิกษุพึงเป็นผู้ฉลาดในธรรมทั้งปวงด้วยเหตุมีประมาณเท่านั้น คือทำยังไงจะตัดตัณหาได้ในสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดด้วยข้อปฏิบัติใดทำอย่างนั้นแหละ